ลุงหวานสร้างฝันให้เป็นแต้ด้วยการลงบัญชีรับจ่ายเห็นต้นทุน หลังจากการวางแผนทำไร่อ้อยและเป็นสมาชิกเต็มตัวในกลุ่มชุมชนน้ำตาลเข้มแข็ง ลุงหวานก็ยิ้มกริ่มเพราะทุกอย่างลงตัวทั้งเรื่องน้ำ ดิน พันธุ์อ้อย และการลดต้นทุนค่าแรงงาน เมื่อฤดูการผลิตเริ่มขึ้น ลุงหวานบ่ลืมที่จะลงบัญชีต้นทุนอาชีพควบคู่ไปกับการทำไร่อ้อย ไร่อ้อยแปดสิบไร่ของลุงหวานมีต้นทุนค่าใช้จ่ายดังนี้ ค่าไถ ตี้ดินเตรียมปลูกไร่อ้อยแปดสิบไร่ คิดเป็นเงินสามหมื่นบาท ก้าพันธุ์อ้อย ลุงหวานเลือกพันธุ์ขอนแก่นสาม หมดเงินไปหกหมื่นบาท ก้ารถปลูกอ้อยได้ราคาเหมาเฉลี่ยสี่หมื่นบาท ก้าแรงงานจ้างเหมาใส่ปุ๋ย ฉีดยา ทำรุ่น เป็นเงินหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท นอกจากนี้ลุงหวานยังมีต้นทุนเป็นก้าน้ำที่จ่ายให้กับกลุ่มเพื่อบำรุงระบบน้ำ คิดค่าแรงเป็นตนเอง ต่อมาเมื่อถึงเดือนกุมภาพันธ์ ลุงหวานเก็บเกี่ยวได้อ้อยคุณภาพดี จึงมีก้าขนส่งอ้อยเข้าโรงงานรับซื้อเป็นเงินจำนวนหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท เมื่อรวมกับก้าปุ๋ย ก้ายาที่จ่ายตลอดรอบการผลิตของอ้อยแถมเก้าหมื่นแปดพันบาท ไร่อ้อยแปดสิบไร่ของลุงหวานจึงมีต้นทุนค่าใช้จ่ายรวมๆเฉลี่ยเฉียดๆเกือบหกแสนบาทเลยทีเดียว ลุงหวานชักเริ่มกลุ้มเกิดคำถามขึ้นมาทันใด ต้องขายอ้อยตันละกี่บาทถึงจะมีกำไร เศรษฐีฮากหญ้า ความฝันของลุงหวานจะเป็นจริงก่อน้า ติดตามตอนต่อไปเน้อเจ้า